สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะ คลิปนี้เราอยู่กับเกม NIKKE นะครับผมและวันนี้ผมจะมาแนะนำถึงวิธีการปั้นตัวละครหมวกแดง ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาของคลิปวิดีโอเนี่ยอยากให้เพื่อนๆรับชมสิ่งที่น่าสนใจของช่องผมกันก่อนนะครับ สนับสนุนโจดันโจได้เพียงแค่คุณกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถรับชมคลิปของช่องได้ก่อนใคร นอกจากนี้ก็ยังมีระบบสมาชิก ซึ่งเริ่มต้นเพียงแค่ 50 บาทเท่านั้นนะครับผมก็เหมือนกับเลี้ยงกาแฟผม และเพื่อนๆก็จะได้รับตาสัญลักษณ์ประจำช่องไปนะครับผม นอกจากนี้ก็ยังมีอีโมจิธีมสัตว์โลกน่ารัก และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสนับสนุนค่าเทอมลูกของผมได้นั่นก็คือ Super Thanks นั่นเองนะครับ ส่วนใครไม่สะดวกก็เพียงแค่กดไลค์และก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการสนับสนุนแล้วนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ด ไม่มีแร่เกลือ มีแต่แร่เพชร โจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่า 1 ปีเต็ม ถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือ นึกถึง YADA Game Center โอเคครับเพื่อนๆก็หมวกแดงได้เข้ามาสู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาพูดถึง stat พื้นฐานของตัวละครหมวกแดงกันก่อนนะครับผมเป็นตัวละครธาตุเหล็กนะครับผมก็ชุดแดงตาเหลืองเป็นธาตุเหล็กตามสีตาเป็นตัวละครที่ใช้ปืน sniper rifle นะ base ปืนของหมวกแดงเนี่ยจะอยู่ที่ 69.04% ทีนี้เรามาดู skill ของหมวกแดงกันบ้างนะครับผม มาเริ่มต้นกันที่ skill ที่ 1 นะครับ ดวงตาจับจ้องนะ เวลาเขาโจมตีปกติ เขาจะได้รับ damage charge ตามเลเวลของ skill นะครับผม stack ได้ 10 stack เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการเก็บ stack นะครับ เพียงแค่เพื่อนๆยิง
リロードするでいいと。
ไม่ต้องชาร์จเต็มก็ได้เพื่อนๆเห็นใช่ไหมว่ามีหมาป่าขึ้น เรายิงมั่วเห็นไหมขึ้น ยิงอากาศขึ้น
や一番いいところで
ยิงลมขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขามี
やるな。
max กระสุนอยู่แค่ 6 กระสุนใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติว่า rotation แรกที่เราจะกด burst หมวกแดงเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมีกระสุนครบ 10 นัดแล้วเพื่อนๆทำการ quick scope อะ
リロードするでいいと。
ให้มันสามารถเก็บ stack ได้ครบ 10 เนี่ยมันก็จะทำให้ rotation smooth ขึ้น ถามว่าจำเป็นไหมคำตอบคือไม่ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังตอน overload ละกันนะ เท่านั้นไม่พอเนี่ยยังมีการแปลงความเร็วชาร์จที่เกิน 100% นะครับผมซึ่งมันจะไปเกี่ยวข้องกับ burst เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ความเร็วชาร์จเกิน 100% จะถูกแปลงด้วยอัตราส่วน 2.4 ก็หมายความว่าถ้าความเร็วชาร์จเกิน 1% ได้ 2.4% ของ damage charge ทีนี้เนี่ยหมวกแดงก็เลยเป็นตัวละครที่ใช้ scaling ชาร์จเร็วและชาร์จแรงได้คุ้มมากๆเลยนะครับ เป็นน้อยตัวที่ใช้ stat นี้ค่อนข้างคุ้มนะ เพราะว่า NIKKE ส่วนใหญ่ใช้ scaling ตรงนี้ไม่ค่อยคุ้ม เพราะว่ามันทำ charge speed 100%ไม่ได้ แต่หมวกแดงทำได้ และ value มันก็เท่ากัน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าสเกลมันเท่ากันยังไงนะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆดูเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ ก็คือ damage charge 4.7 ตรงนี้นะ แล้วก็ความเร็วชาร์จนะครับ 1.98% ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะแปลงความเร็วชาร์จสมมุติว่าตรงเนี้ยมันเกิน 100% ไปนะ มันแปลงเป็น damage charge ได้อัตราส่วนเกือบ1ต่อ1ไหมเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูนะ charge speed เนี่ย ถ้าคุณหาใน overload นะ คุณจะได้ 1.98 จนถึง 6.09 นะครับ ซึ่งหมวกแดงจะมี passive เปลี่ยน charge speed ส่วนเกินให้กลายเป็น charge damage ถูกต้องไหมอัตราส่วน 2.4 นะครับผม ซึ่งถ้าเราเอาค่าตรงเนี้ยมาแปลงนะครับผม 1.98 ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็น 4.75 และ 6.09 ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็น 14.62% นะครับผม เมื่อเราเอา stat ตรงเนี้ย 4.75 มาเทียบกับ charge damage ขั้นต่ำสุดนะครับ ถ้าสมมุติว่า scaling เท่ากัน จะสังเกตเห็นได้ว่า มันแทบจะไม่ต่างกันเลยครับ มันต่างกันทศนิยมหลัก2เพื่อนๆเห็นไหมอันเนี้ย 14.62 อันนี้ 14.63 นะครับผม ต่างกันเล็กน้อยมากๆเลย ผมให้เสมือนว่าเท่ากันเลยละกันนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณจะเอาตัวคูณ charge damage เนี่ย ซึ่งมันเป็นตัวคูณที่ดีนะสำหรับตัวละคร sniper rifle ที่สามารถชาร์จเร็วได้ 100% แบบหมวกแดงเนี่ย ผลปรากฏว่าคุณสามารถใช้ charge speed กับ charge damage ได้เลยนะครับสำหรับอุปกรณ์ overload ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปแนะนำว่า overload ทำยังไงอีกทีหนึ่งเก็บไว้ก่อนนะครับผม ต่อมาจะเป็น skill ที่ 2 ก็คือเขี้ยวขย้ำซึ่งหมวกแดงเนี่ยจะได้รับการโจมตีแบบเจาะเกราะอย่างต่อเนื่อง แบบไม่มีเงื่อนไข ก็คือลงไปปุ๊บยิงทะลุปั๊บนะครับผม ซึ่งถ้าเราเข้ามาในเกมเนี่ยมันก็จะมี buff ขึ้นทันทีเลยนะ เป็น buff หมาป่าตรงนี้นะครับ เห็นใช่ไหมเสร็จแล้วคุณก็จะได้รับ buff เลย ยิงทะลุของเขี้ยวขย้ำอันนี้คือยืนซ้อนกัน2ตัวนะ เห็นไหมว่าโดน 2 ตัว
一番いいところで。
อันนี้ก็คือความสามารถของการยิงทะลุ ซึ่งมันดีมากๆเลยในเรื่องของการ gen gauge เห็นไหมว่ามันยิงทะลุเกจขึ้นเร็วมากๆ นี่คือข้อดีของหมวกแดงก็คือเอามาเล่น quick scope gen gauge ได้นะครับผม จะไม่เหมือนกับอลิสนะครับผม เพราะว่าอลิสจะมีเงื่อนไขในการที่ยิงทะลุได้นะ อลิสจะต้องมีเลือดมากกว่า 80% ถึงจะยิงทะลุได้นะครับ ก็คือยิงเจาะเกราะนั่นแหละ ฮารานก็มีเงื่อนไขในการที่จะยิงทะลุได้ นั่นก็คือต้องชาร์จเต็มนะครับ ถึงจะยิงทะลุได้ 1 นัด หมายความว่าฮารานเป็นตัวละครที่เล่น quick scope ไม่ได้ ไม่เหมือนกับหมวกแดง เสร็จแล้วเขี้ยวขย้ำเนี่ยก็จะมี buff ที่เพิ่มให้หลังจากที่หมวกแดงทำการกด burst skill ซึ่งตรงนี้ผมขอเก็บไว้ก่อน ผมจะไปพูดเรื่อง burst skill รวมกับ skill ที่ 2 ตรงนี้อีกทีหนึ่งเลยนะครับผม ต่อมามาดู burst skill นะครับ burst skill ก็คือหมาป่าแดง ซึ่ง cooldown จะอยู่ที่ 40 วินะครับผม ซึ่งหมวกแดงเนี่ยเป็นตัวละครตัวแรกของเกมที่เป็นตัวละครที่กดได้ burst 1ถึง burst 3 ง่ายๆก็คือเกมทำมาให้เขาเป็นได้ทุก burst อยู่ที่ว่าคุณจะกด burst ไหนของหมวกแดง ถ้าคุณกดตรงหน้าต่างตัวละคร burst 1คุณก็จะเห็นหมวกแดง ถ้าคุณกดหน้าต่างตัวละคร burst 2คุณก็จะเห็นหมวกแดง ถ้าคุณกดหน้าต่างตัวละคร burst 3คุณก็จะยังเห็นหมวกแดง เขาเป็นทุก burst เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมจะตีต่างว่ามันคือตัว A ละกันนะ ทีนี้แต่ละ burst เนี่ยมันก็จะมี skill เฉพาะของมัน แต่ผมสรุปให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆอย่างนี้เลยว่า burst จริงๆแล้วเขาคือ burst 3เพราะว่า skill สำคัญที่สุดก็คือหมวกแดงควรจะต้องกด burst 3นะครับผม ซึ่ง burst 3เนี่ยจะชื่อว่าหมาป่าแดงนะครับผม โดยที่จะส่งผลกับตัวเองก็คือเปลี่ยนอาวุธในการใช้งาน โอเค เดี๋ยวผมจะทำการกด burst 3ของหมวกแดงให้ดูนะครับ ว่าปกติเขายิงเป็นเส้นตรงอย่างนี้ใช่ไหมแต่พอเขาเปลี่ยนปืนเสร็จปุ๊บ
一番いいところで。残念だったな。ここまでだ。
เขาจะยิงเป็น beam ครับผม
幸運を信じて投げましょう。
และก็ยิงทะลุและกว้างขึ้นด้วยเดี๋ยวให้ดูมุมมองอื่นนะ ยิงไวมากๆนะครับผม ยิงไวมากๆ เห็นไหม ยิงจนจบ full burst และที่สำคัญก็คือ กระสุนไม่มีจำกัดนะครับ ไม่มีจำกัดยิงได้เรื่อยๆนะครับ
おっと。リロード。
โอเค ทีนี้ผมจะมาทำการนับนะครับว่า1 rotation 10 วินาทีเนี่ย หมวกแดงยิงไปทั้งหมดกี่นัดนะครับ
海にブランとノワールのショータイムです。
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 ประมาณ
幸運を信じて投げましょう。おっと。
32 โดยประมาณนะครับ 32 นัด ก็หมายความว่า 1 วินาทียิง 3 นัด
私が守るずら。
โดยประมาณนะ ก็ถือว่ายิงค่อนข้างที่จะสะใจเลยนะครับผม ดูเหมือนโกงนะครับผม เพียงแต่ว่าเกมในปัจจุบันตอนนี้นะ ได้ทำการ balance มาให้กับเพื่อนๆแล้ว โดยการที่ลด base ปืน ซึ่งปืนปกติเขา damage อยู่ที่ 69.04% แต่ที่ skill level 10 damage ปืนจะอยู่ที่ 27.8% ถือว่า nerf ปืนลงไปเยอะมากๆเลยนะครับผม เพราะว่า base damage เนี่ยหายไปมากกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับผม แต่ได้เรื่องของกระสุนที่ใหญ่ขึ้น และก็ความเร็วชาร์จ 100% นั่นเป็นเหตุผลว่าตอนผมพูด skill ที่ 1 ที่พูดเรื่องความเร็วชาร์จกับความแรงชาร์จทำไมผมถึงเน้นย้ำตรงนั้นนะ เพราะว่าหมวกแดงชาร์จเร็วอย่างไม่มีเงื่อนไขตั้งแต่เลเวล 1 เลยนะครับสำหรับการชาร์จเร็ว 100% นะ ทีนี้เรามาเรื่องที่น่าปวดหัวสำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่ยังไม่ค่อยแม่นในเรื่อง mechanic เกม NIKKE นะครับผม หมวกแดงเนี่ยเป็นตัวละครตัวแรกของเกมที่ดันไปกด burst อื่นได้ด้วยนะครับผม โดยที่เดี๋ยวผมจะอ่าน skill burst ให้ฟังนะ ถ้าคุณกด burst 1หมวกแดงจะทำการ buff ให้กับเพื่อนทุกคน เป็นระยะเวลา 10 วินาที โดยที่ buff Attack เนี่ยจะมีมูลค่าสูงถึง 7.55% นะครับผมเยอะมากๆเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าถ้าคุณกด burst 1ของหมวกแดงครั้งแรก เขาจะลด cooldown ให้คุณฟรีๆ 40 วิหมายความว่าคุณจะสามารถไปกด burst อื่นได้ฟรี 1 ครั้ง ซึ่งอันนี้ส่งผลแค่ 1 ครั้งต่อ 1 เกมนะครับผมหมายความว่าคุณกดเบิ้ล burst หรือ triple burst ได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมเพื่อนๆดูนะหมวกแดงสามารถจะกด burst 1ได้เพื่อนๆเห็นถูกต้องไหมครับถ้าสมมุติว่าผมกดหมวกแดง burst 1ครั้งแรกของเกมในปัจจุบันตอนนี้เขาจะสามารถกด burst 2ได้ด้วย
残念だったな。
เห็นไหมว่าเขากด burst 2ได้เพราะมันลด cooldown ไป 40 วิ
リロード中。
ซึ่งเพื่อนๆจะกด burst 2ต่อก็ได้ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมถึงไม่ควรจะกด burst 2แต่นี้ผมจะกด burst 2ให้ดูนะครับ กด burst 2เสร็จปุ๊บกด burst 3ด้วย หมายความว่าหมวกแดงเนี่ยกดคนเดียวรอบแรกเนี่ยคือกดทุก burst เลยนะครับผมคือเขาจะได้ buff ตรงเนี้ยหมดครบทุก burst เลยนะ ตรงนี้นะหมดครบทุก burst เลยนะครับเห็นไหมว่า skill ยาวมากซึ่งเดี๋ยวผมจะไปอธิบายเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งนะ แล้วเขาก็จะยิง beam ไปเรื่อยๆอ่ะก็ยิงไป32นัด ใน1 rotation อ่ะแล้วผมจะเข้า burst รอบ2อีกครั้งหนึ่งนะเป็น rotation ที่2เห็นไหมครับว่าสังเกตว่าหมวกแดงเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเข้า burst ได้ละเพราะเขาติด cooldown 40 วินะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการกด burst 1 2 3 ให้เป็น burst ของหมวกแดงหมดเลยนะครับง่ายๆก็คือผมจะเหมา burst หมวกแดงนะ ผมกด burst 1หมวกแดง ผมกด burst 2หมวกแดง และผมก็กด burst 3หมวกแดง นะครับผมแล้วก็ปล่อยหมวกแดงยิงไปครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะว่า rotation ที่ 2 กับที่ 3 เนี่ยมันติด cooldown และ rotation ที่ 3 เนี่ย หมวกแดงไม่สามารถที่จะกด burst 1แล้วไป burst 3ได้เพราะมันลด cooldown แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผม อันนี้ rotation ที่ 2 ยังไงก็ติด cooldown อยู่แล้วเพราะ cooldown 40 วิ มาอันนี้ rotation ที่ 3 นะครับ อันนี้ผมจะทำการกด burst 1หมวกแดงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ แต่เขาติด cooldown ครับเพราะว่ามันลด cooldown 40 วิแค่ครั้งเดียวพอ get ใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่าหมวกแดงกดไม่ได้ เห็นไหม แต่ส่วนใหญ่เราจะไม่กดหมวกแดง burst 2ถ้าคุณจะเร่ง damage หมวกแดงให้ได้เยอะที่สุดก็คือคุณกดหมวกแดง burst 1 1ครั้งและข้าม burst 2และก็ไป burst 3นะครับผมเพราะว่าอะไรทีนี้มาดู burst 2ว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยแนะนำว่าให้กด burst 2ของหมวกแดงเนี่ยจะทำการยั่วยุศัตรูทั้งหมดเป็นระยะเวลา10วินาทีการที่เรา taunt มอนมาตีหมวกแดงเนี่ยหมวกแดงไม่ได้เป็น role Defender โดยกำเนิด แต่ถ้าสมมุติว่ามันยืนไม่ได้ ง่ายๆก็คือโดน one hit kill คุณไม่ควรที่จะกด burst 2หมวกแดงเลยนะครับผม และที่สำคัญก็คือ burst 2เขาไม่ได้เพิ่ม damage เวลาเรากด burst อะไรก็ตามเนี่ย คอนเทนต์เกม NIKKE เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่เน้นในเรื่องของการแข่งกันทำ damage ตัวละคร burst 2ในเกมในปัจจุบันตอนเนี้ยส่วนใหญ่หน้าที่เขาถ้าไม่เป็นตัว buff ให้กับทีมก็จะเป็นตัว debuff ให้กับบอส ยกตัวอย่างเช่นบลอง burst 2สุดเทพที่มี skill damage taken และก็ heal เพื่อนๆได้ด้วย หรือว่าโนเวลที่สามารถ damage taken ให้กับบอสได้ ถ้าสมมุติว่าทำตามเงื่อนไขของโนเวลได้ นากะ buff attack ให้กับเพื่อนทุกคนตาม base attack ของตัวเอง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่เชียร์ว่าหมวกแดงควรจะกด burst 2ของตัวเอง แต่ถามว่ากดได้ไหมกดได้บางจังหวะที่ถ้าสมมุติว่าเราคำนวณ damage บอสมาแล้วว่าบอสไม่สามารถที่จะ one hit kill หมวกแดงได้ หมวกแดงก็จะกด burst 2เพื่อดึง damage ไปที่ตัวเอง แล้วก็ได้ buff heal แรง ซึ่งมันจะไปผนวกกับ skill ที่ 2 นะครับผม ทีนี้ skill ที่ 2ทำอะไรได้ทำไมถึงไปเกี่ยวข้องกับ skill burst เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟัง burst skill กับ skill ที่ 2 เนี่ยมันเชื่อมโยงหากันเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกดหมวกแดง burst 1เขาจะ buff attack ให้กับเพื่อนทุกคนถูกต้องไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ย skill ที่2เนี่ยเขาก็จะมี passive ที่ buff เสริมให้อีกทีหนึ่งก็คือเพื่อนทุกคนก็จะได้รับ defense เพิ่มขึ้น 50% อันนี้คือเชื่อมกันนะครับสำหรับ2 skill นี้ง่ายๆก็คือกด burst ปุ๊บเราได้เบิ้ล buff ทีนี้เนี่ยทำไมผมถึงบอกว่าหมวกแดงก็คือ burst 3เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขากด burst 3เขาจะเปลี่ยนปืนซึ่งผมพูดไปแล้วนะว่าปืนอ่ะมัน nerf damage ตัวเองเหลือแค่ base damage อยู่ที่ 27.8% แต่ว่าจะได้ยิงเป็น beam แล้วก็ชาร์จเร็ว 100% แต่เขามี buff ให้ครับผม buff ให้แค่ตัวเองเท่านั้น Attack อยู่ที่ 71.42% นะครับผมทีนี้ burst 2ที่ผมบอกเนี่ยว่าไม่ค่อยอยากจะให้กดเนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้เพิ่ม damage ครับถ้าคุณสังเกตก็คือหมวกแดงจะทำการยั่วยุ และก็ได้รับฮิวแรงซึ่งจะไปผนวกกับเขาจะได้ดูดเลือดจาก skill ที่2นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณกด burst 2เมื่อไหร่เนี่ยคุณจะต้องยืนได้โดยการที่ gen เลือดจากการดูดเลือดและก็ฮิวแรงของ skill ที่2นะครับผมอันนี้ก็คือผนวกรวมกัน ซึ่งถ้าคุณกด burst 1กับ burst 3พร้อมกันแต่ทำได้ครั้งเดียวนะย้ำอีกทีหนึ่งคุณจะได้ damage จาก skill ที่1และคุณก็จะได้รับ buff จาก skill ที่2เมื่อคุณกด burst 3อีก 11.42% รวมกันเกือบ 150% แล้วกันนะโอเคทีนี้เรามาดูถึงบทสรุปของหมวกแดงกันบ้างในความคิดเห็นของผมนะมาเริ่มต้นกันที่ตัวละครแนะนำที่ควรจะเล่นคู่กับหมวกแดงนะครับผมจะจัดให้ตามนี้นะก็คือเบอร์หนึ่งเนี่ยก็เล่นกับตัว meta เลยเป็นตัวละครคือหมวกแดงเขาเป็นตัวละครที่เป็น All Rounder ทำได้ทุกอย่างแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่อง DPS เนี่ยอาจจะไม่ได้สุดเท่ากับอลิสนะครับผมแต่ถามว่าข้อดีของหมวกแดงคืออะไรหมวกแดงจะเป็นตัวละครที่เพิ่มกลยุทธ์แล้วก็เป็น DPS สำรองให้กับ ID ของคุณไว้สร้างทีมใหม่ๆให้เกิดขึ้นมานะครับผมเพราะฉะนั้นตัวละครที่คุณเห็นที่ผมแนะนำเนี่ยมันเป็นทีม meta หมดเลยนะครับผมก็คือเบอร์หนึ่งเนี่ยก็จะเล่นได้หมดตั้งแต่ยาย เทียแล้วก็โดโรธีตัวละครเบอร์หนึ่งพวกนี้ก็คือตัว meta อยู่แล้วนะครับผมเบอร์2เนี่ยก็จะมีบลองซึ่งต้องเล่นคู่กับนัวนะครับผมหรือว่าเทียก็ต้องเล่นคู่กับนากะอันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมหรือว่าอยากได้ตัว debuff สุดเทพอย่างโนเวลก็สามารถเล่นได้แต่มันจะมีเบอร์2อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจสำหรับตัว boost damage แล้วก็เป็นตัวห้อยให้กับทีมหมวกแดงเพราะหมวกแดงเป็นธาตุเหล็กลูปี้ร่างธรรมดาก็จะสามารถเล่นได้เช่นกันนะครับผมอีกทั้งลูปี้เนี่ยสามารถ boost attack ให้กับหมวกแดงได้ด้วยนะครับผมถ้าหมวกแดงไม่ได้มีลิเตอร์ช่วย boost นะ ต่อมาก็จะเป็นเบอร์3เนี่ยถ้า best in slot จริงๆสำหรับผมเนี่ยผมให้เป็นแม็กเวลนะครับผมเพราะว่าแม็กเวลเนี่ยเป็นตัวละครที่มี skill หนึ่งที่สามารถเพิ่มความเร็วในการชาร์จได้ 4.48% ซึ่งตรงนี้มันจะเปลี่ยนกลายเป็น damage charge เพราะว่ายังไงมันก็เกิน 100% อยู่แล้วถูกต้องไหมครับซึ่งตรงนี้แม็กเวลจะเพิ่มความแรงชาร์จให้กับหมวกแดงเนี่ยถึง 10% เลยซึ่งไอ้ 10% ตรงนั้นอ่ะมันมีมูลค่ามากๆสำหรับตัวละครที่สามารถชาร์จเร็วได้ 100% อย่างหมวกแดงอีกทั้งยังมี buff Attack เปอร์เซ็นต์ให้กับหมวกแดงอีกด้วยนะครับผมมันเสริมกันซึ่งกันและกันนะครับผมแล้วก็มี nuke ที่สุดยอดจะรุนแรงอยู่แล้วนะแล้วก็ใช้เวลาชาร์จไม่ค่อยเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นแม็กเวลเนี่ยก็จะยิ่งเนื้อหอมเข้าไปใหญ่นะใครไม่เคยดูคลิปวิดีโอแนะนำการปั้นแม็กเวลเนี่ย ไปดูแล้วก็รีบปั้นซะเถอะนะครับเพราะตัวละครตัวนี้ยิ่งนานวันเข้ายิ่งมีตัวเล่นกับแม็กเวลมากยิ่งขึ้นยิ่งเนื้อหอมไปใหญ่เลยนะสำหรับแม็กเวลส่วนอลิสเนี่ยก็จะมี buff attack ก็สามารถที่จะเล่นคู่กับหมวกแดงได้แต่ส่วนตัวผมคิดว่าอลิสอาจจะเป็นทีมใหญ่ทีมหนึ่งแล้วก็หมวกแดงก็จะเล่นแยกไปเลยนะครับแต่ถามว่าเล่นด้วยกันได้ไหมก็เล่นได้ทีนี้ผมจะสรุปทีม meta ให้คร่าวๆแล้วกันนะก็คือถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นง่ายก็เล่นทีมกระต่ายถ้าเพื่อนๆอยากจะยิงบอสที่มันเสก part spawn part มาเยอะๆแล้วหมวกแดงก็ยิง beam ใส่ part รัวๆยกตัวอย่างเช่นอันไทเซนหรือว่าวาน หรือว่าบอสอะไรก็ตามที่มันมี part ติดใกล้กันคุณสามารถเล่นทีมโดโรธีกับไพเวตี้ได้นะครับผมก็คือเน้นยิง part เป็นหลักเลย ถ้าบอสมี core ให้ยิงแล้วเพื่อนๆอยากจะเน้นยิง core เป็นหลักซึ่งหมวกแดงเนี่ยเป็น sniper rifle จี้ core ได้ก็ไม่ได้ดีมากเท่ากับ MG หรอกแต่มันก็พอเล่นได้ก็เล่นคู่กับเทียกับนากะได้นะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้แย่เลย ทีนี้มาดู Overload กันบ้าง Overload เนี่ยผมพูดค้างไว้ตอน skill ที่ 1 ว่าทำไม charge speed กับ crit damage เนี่ยถึงมีมูลค่าเท่ากัน ผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับผมว่ามัน convert มาเสร็จเป็น charge damage เนี่ยมันมีมูลค่าเท่ากันแน่นอน เพราะสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็น charge damage ซึ่งมันจะเป็นตัวคูณแยกอีกหนึ่งตัวที่เพิ่ม damage ให้กับหมวกแดงเยอะมากๆ ในส่วนของตรงนี้ Attack จริงๆอะผมอยากจะให้ Attack น้อยกว่าด้วยซ้ำนะ แต่สุดท้ายเวลาเรารี Overload อะ Overload มันไม่ได้แบบว่าเราสั่งได้ขนาดนั้นหรอก ผมพูดกันตามตรง คือถ้าคุณได้ Attack ก็ถือว่าค่อนข้างดี แต่ในความคิดเห็นของผมเนี่ย หมวกแดงเนี่ยเขาสามารถ buff Attack จาก burst skill ของเขาเมื่อเขาทำการกด burst 3เนี่ยเขาจะได้รับ passive จาก skill ที่ 2 เนี่ย เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันถ้าเลเวล10เนี่ยมันจะได้อยู่ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย คือเขา buff ให้กับตัวเองได้อยู่แล้วใน rotation ที่เขากด burst ของตัวเอง ถามว่ามันเยอะมากไหมมันไม่ได้เยอะเท่ากับตัวละคร meta อย่างสกา แต่เขามีตัวคูณตัวนี้อยู่แล้วนะครับผม ถ้าเราเพิ่มตัวคูณใหม่เข้าไปให้ ซึ่งมันเป็นตัวคูณที่ดีนะสำหรับ charge damage ของหมวกแดงเนี่ย ผมคิดว่ามัน value มากกว่านะครับผม แต่สุดท้ายแล้วคุณได้อะไรมาคุณเก็บได้หมดเลยนะครับ อันนี้ผมอธิบายเพิ่มเติมให้เฉยๆ และถ้าใครอยากจะสุดโต่งในเรื่องของการตีบอสไฟฟ้า คุณควรจะมีชนะทางธาตุแต่ถ้าคุณอยากได้เสถียรก็ charge speed charge damage แล้วก็ attack นะครับผม crit rate crit damage ส่วนตัวผมไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ได้ก็ดี แต่ว่าเอา 4 ค่าบนดีกว่า แม็กกระสุนมีไว้สักหนึ่งแถวก็ได้ ไม่มีก็ไม่ตายนะครับผม เพราะว่าสุดท้ายแล้วเวลาเราเข้า full burst เนี่ยเดี๋ยวเขาก็เก็บ stack skill ที่ 1 ที่เพิ่มชาร์จเร็วได้อยู่แล้วนะครับผมมันไม่ได้เก็บยากเลยนะครับ ยกเว้นว่าคุณจะเอามา Quick Scope Gen Gauge นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคิ้วผมถึงแนะนำเป็น charge damage และ charge speed มัน value เท่ากัน อะไรเลเวลเยอะกว่าคุณใส่อันนั้น ย้ำอีกทีนะ คิ้ว 2 อันนี้อันไหนเลเวลเยอะกว่าคุณใส่อันนั้นนะครับผมในฐานะ DPS ยกเว้นว่าถ้าคุณจะไม่ใส่ 2 คิ้วนี้ แล้วคุณจะเอาหมวกแดงไป gen gauge ก็คือยิงทะลุ gen gauge อะไรพวกนี้นะ คุณก็สามารถใส่คิ้ว reload หรือว่าคิ้ว 10 แถม 3 ก็ได้นะครับผม อันไหนเลเวลมากกว่าคุณก็ใส่อันนั้นนะครับ จริงๆ 10 แถม 3 ก็ใส่ได้นะ ทีนี้มาดูการอัพ skill กันบ้างนะครับผม การอัพ skill เนี่ยผมจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ได้แก่ burst skill กับ skill ปกติ ผมจะให้ burst skill ก็คือ skill ที่ 3 เนี่ยมีมูลค่าเท่ากับ skill ที่1นะครับผมเพราะว่ามันใช้ใบไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แล้วก็ skill ที่2เนี่ยจะควรจะอัพทีหลัง แต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันควรจะอัพไปพร้อมๆกันนะ skill ที่1เนี่ย scaling เนี่ยจะได้ charge damage ซึ่งอันนี้ผมแปลงค่าจากชาร์จเร็วมาแล้วนะครับ charge damage เนี่ยจะได้อยู่เลเวลละ 4.8%ซึ่งเป็นค่าที่ดีมากๆสำหรับหมวกแดงนะครับผมเพราะว่าตรงนี้หาค่อนข้างยาก ส่วนถ้าเป็น skill ที่2เนี่ยเวลาหมวกแดงกด burst เนี่ยเขาจะได้ buff attack ถูกต้องไหมครับผม ซึ่งมันจะได้แค่เลเวลละ 2.98%ซึ่งมันไม่ได้มีมูลค่าเท่ากับ charge damage หมวกแดงเนี่ยใช้ charge damage ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะ เอาแค่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ห่างกันแล้วนะ ส่วน skill ที่ 2 ที่ได้เป็น defense กับได้เป็นดูดเลือดเนี่ย อันนี้ผมไม่ขอนับนะ เพราะว่าผมพูดในเชิงของ DPS เราวัดกันที่ความแรงในการโจมตีนะครับผม สกิล burst เนี่ยมันจะได้อยู่ 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือเวลากด burst 1ได้ Attack Level ละ 3% และก็ base damage ของปืนที่เวลากด burst ได้แค่ 1%ต่อ1เลเวลนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครถามวิธีการอัพเลเวลเนี่ย ถ้าคุณยังไม่ผ่านกำแพง 200 เนี่ยคุณอัพ 444 นะครับ อันนี้คือประหยัดเลย อันนี้คือง่ายที่สุด แต่ถ้าสมมุติว่าคุณเอามาเป็นตัวแบกอ่ะ คุณอาจจะอัพ 777 ก่อน 200 ก็ได้นะครับผม ก่อน 200 ก็ได้ แต่ว่าถ้าก่อน 200 คุณมีสกามีโมอยู่แล้ว คุณเล่นสกากับโมไปเลยนะครับผม คุณยังไม่ต้องอัพหมวกแดงให้เปลืองนะครับผม เพราะว่าเราไม่ได้เล่นคอนเทนต์ ตีบอสหรือว่า Union Raid หรือว่า Solo Raid อะไรพวกนี้นะ แต่ถ้าเพื่อนๆมาอยู่ในช่วงกลางเกมก็คือ 200 กว่าแล้วเนี่ย ก็อัพ 777 ก็ได้ ถ้าใครมีใบเนี่ยก็สามารถอัพ 10 10 ได้เลยนะครับ เพราะว่าสกิลดีทั้ง 3 สกิลนะครับผม แต่ว่า scaling ถามว่าอัพคุ้มไหม ก็ไปอัพตัวที่จำเป็นก่อนที่จะมาอัพหมวกแดงให้เต็ม 10 10 10 แล้วกันนะ ยกเว้นว่าคุณอวย หรือว่ารวยแล้วก็เติมแพ็คใบสกิลมาอัดนะครับ สุดท้ายแล้วหลายๆคนก็จะถามว่าแล้วควรจะปั้นเมื่อไหร่ ผมแนะนำเป็นไทม์ไลน์อย่างนี้แล้วกันนะ ก็คือคุณปั้นสกาโมมาพร้อมๆกันเลยนะครับ สกิลก็ผมแนะนำประมาณด้านล่างนะสำหรับผู้เล่นใหม่ ปั้น 2 ตัวนี้ให้เสร็จแล้วปั้นอลิส อลิสปั้น 10 40 เสร็จปุ๊บ คุณค่อยมาปั้นหมวกแดง 777 นะครับผม เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อน แล้วมาปั้นแม็กเวล 747 หรือจะเอาสุดเลยก็ได้เป็น 10 40 เอาให้มันจบ ทีนี้ก็จะต้องมาเลือกระหว่างสโนไวท์660 หรือหมวกแดง 10 10 10 อยู่ที่ว่าคุณจะเล่นอะไรนะครับผม และมี overload เพียงพอไหม ถ้าตัวไหนคุณปั้น overload มาคุณก็ทำอันนั้นก่อนก็ได้ ถ้าสมมุติคุณทำสโนไวท์อยู่ในปัจจุบันที่คุณฟังคลิปอยู่เนี่ย แล้วคุณเพิ่งได้หมวกแดงมา ผมแนะนำว่าให้คุณทำสโนไวท์ให้เสร็จก่อนจะดีกว่านะครับ มันจะได้จบเป็นตัวแล้วมันจะได้ใช้งานได้จริงๆนะ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการปั้นหมวกแดงนะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่ หรือว่าผู้เล่นที่กำลังสงสัยว่าหมวกแดงสรุปแล้วเล่นยังไงจัดทีมยังไงนะครับผมจริงๆเนี่ยทีมเนี่ยมันเป็นทีม meta ซะส่วนใหญ่เลยนะครับผมเหตุผลเพราะว่าผมเคยบอกไปแล้วว่าหมวกแดงเนี่ยเขาคือ all rounder คือทำได้ทุกอย่างเลย เพียงแต่ว่าเขาทำได้ไม่ได้สุดเท่ากับ DPS meta อย่างเช่น Alice คือไม่ได้แรงเทียบเท่า แต่บางเงื่อนไขของบอสเนี่ยเขาจะแรงกว่า ถ้าสมมติบอสมี part ให้ยิง
一人でいるのは嫌いじゃないの。
หลายๆ part แล้วติดกันเนี่ย แล้วเขายิงได้หลายฮิตเนี่ย
ずっと一人ってのは嫌だ。
ผมก็คิดว่าบางคอนเทนต์เนี่ยหมวกแดงก็จะเฉิดฉายนะครับผม เพราะฉะนั้นจะเป็น DPS ที่เหมาะกับบอสบางตัวแน่นอน ที่สำคัญเลยคือเล่นง่ายมากๆสำหรับใครที่เล่นในมือถือนะ จะไม่เหมือนกับอลิสที่คุณมาต้องมานั่งกด Quick Scope แล้วก็เมื่อยมือ อันนี้คือ Quality of Life ของจริงก็คือเล่นง่ายแต่ถูก balance จะเรียกว่า nerf ก็ได้นะ nerf ปืนตอนกด burst skill อ่ะค่อนข้างหนักอยู่พอสมควรนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่เก่ง เป็นตัวที่สร้างเสริมกลยุทธ์ให้กับทีมคุณแล้วกันนะ ก็ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับโจดันโจด้วยนะ ถ้าใครชอบมากก็ donate Super Thanks อะไรพวกนี้มาได้นะครับผม แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คืออย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้มี กำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณมากๆเลยสำหรับใครที่กดไลค์ให้นะก็เจอกันใหม่
一人でいるのは嫌いじゃないね。
ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
ずっと一人ってのは嫌だけどさ。